ชื่อเต็มเลยแล้วเขาแบบจบด้านนาสิกวิทยาโดยตรง
อ๋อ
เราก็คือทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไว้ใจแบบเห็นใครหลายคนเขาก็จมูกสวยเพราะอาจารย์เนาะเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเอาเลยอาจารย์จัดการได้เลยค่ะจะตัดตรงไหนต่อตรงไหนเอาเลย
ได้เลย
ได้เลย
แต่ว่าเซนจูรี่พัทคลินิกเราก็ยิ่งเป็นพี่หมอจำรูนด้วยนะมีแต่ดารานางงามมีมงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
แล้วแม่เป็นลูกสาวคนหนึ่งแสดงว่ายังไงคะแม่ปีนี้
ปีนี้ทำไมคะมงจะมาหรือว่ายังไงเอ้ยไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวค่ะที่มาทำเพราะว่าแบบอยากให้เราดูบุคลิกเราดีขึ้นแล้วก็ที่ทำเพราะว่าจุดที่ทำมามันมีปัญหาจริงๆอย่างจมูกก็เหมือนกันเราเป็นคนแบบจมูกทรงชมพู่เนาะจมูกมันบานภาษาหมอใช้คำสุภาพมากเขาบอกว่าปีกจมูกแข็งแรง
เออ
<laughs> ที่เขาหลอกด่านะเขาบอกปีกจมูกมึงกว้างมากเราตัดมีการตัดปีกนิดนึงเสริมดั้งแล้วก็ทำคางเพราะว่าเป็นคนคางถดไปข้างหลังค่ะมันจะเป็นคนแบบว่าพอเราคางถดไปข้างหลังเนาะเราก็จะมีเหนียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูไม่ค่อยมั่นใจตอนที่เราแบบลุกแบบนี้ค่ะ
ปีนี้แม่ทำศัลยกรรมแต่ว่าปีก่อนๆเห็นแม่บอกว่าใครทำศัลยกรรมนะปลอมนู่นนี่นั่น
ทำศัลยกรรมเท่ากับบาปรู้แหล่งที่มาแล้วคือทีวีพูใช่ไหมคะ
เออ ไม่ใช่
ทีวีพูเป็นคนตัดไปใช่ไหม
มีคนเขา recap พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแม่
ก็นั่นแหละก็ โดนด่าเพราะเรื่องนี้เยอะมากนะเพราะว่าหลังจากที่ทำปุ๊บตอนเราก็งงว่าอยู่ดีๆทำไมคนถึงมาคอมเมนต์อย่างนี้ว่าไหนบอกว่าศัลยกรรมเป็นบาปโน่นนี่เราก็พยายามไปนึกดูนะว่าเราพูดไว้ตรงไหนยังไงเพราะว่าเราเป็นคน ก็คือเชื่อตัวเองว่าไม่ได้มีทัศนคติลบกับคนที่ทำศัลยกรรมอยู่แล้วอ๋อปรากฏว่ารู้ที่มาว่ามันเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านในรายการมิตรประเรียนที่เราเคยทำแล้วมันจะต้องโยนคำถามเข้าสู่วงสนทนาให้เรากับแขกรับเชิญตอบ ว่าเพราะว่ามันมีบางคนเขามองว่าศัลยกรรมเป็นบาปจริงๆบางศาสนานี่คือไม่ได้เลยนะคะเรื่องการศัลยกรรมเราก็เลยเอาไปถามในรายการแล้วปรากฏว่าพอเขาตัดไปเขาตัดแค่ตรงนั้นก็นึกว่าเป็นเราอะไปพูดจริงๆไม่ใช่นะคะลองไปดูในรายการเต็มได้ ศัลยกรรมเท่ากับสวยศัลยกรรมเท่ากับบาปอะไรอะ
เออ จะมาบาปอะไรเนาะ
ด่าไม่ให้ไปประมาณ10 คน
<laughs> แล้วล่าสุดขนาดนี้จริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่ามีพิธีกรหนุ่มที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าบางคนไดเรกแต่ของแม่โทรเลย
โอ้ยไดเรกกันน้อยมากกดหัวใจนี่เด็กๆเนี่ยเอามาอวดทำไมแค่นั้น
หรือว่าแม่คือมือที่สาม
ไม่ใช่ ของฉันนี่ทักไลน์มาเลยโทรหาพี่หน่อย
เออ
แต่ไม่ใช่เรื่องชู้สาวเลยนะครับมึงถ้าดิฉันอยากจะบอกเลยถ้าพิธีกรหนุ่มคนนี้ทักหาคุณให้รู้ตัวไว้เลยงานมึงเข้าแล้ว <laughs> มึงตัดเรื่องชู้สาวไปแล้วงานต้องเข้าข่าวต้องมาโหนกระแสต้องเข้าไม่ใช่ไม่มีเรื่องชู้สาวอะไรค่ะ
เออ อืม เออ เออก็ทักมาคุยปกติ
ก็ไม่เขาเห็นเขาพูดประเด็นนี้กันเยอะเราก็เลยอยากแซวบ้างว่าโอ๊ยเนี่ยเขาก็เคยทักมาหาฉัน
แต่ไม่มีคลิปทรงคลิปเสียงหลุดมีคลิปจูบปากอะไรไม่มีใช่ไหมคะแม่
อะไรแบบนี้ เรื่องไหน
แซวสาริตัดออก
ไม่ มีจูบปากแน่นอนมีจูบปากแน่นอน
เอ ออ่ะแม่เรื่องต่อไปดีกว่า
ค่ะ
ปีที่แล้วขึ้นศาลทั้งหมดกี่รอบคะแม่
โอ้โห
กี่คดี
บางคนน่ะบางคนชอบพูดนะมิสอนอมึงมิสอนอมึงเบามากกูบอกมึงขึ้นสอนอโรงพักยังดีนี่ไปมาแล้วมิศาลอาญารัชดาเคยไปไหม
ไปจนมีที่จอดรถเขียนว่าคุณแพร รี่
ไม่มี
มีจอดตรงนั้นเลย
ไม่มีไม่มี ไม่เขาก็มีที่จอดให้หมดแหละเพราะเขามีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไร parking นะที่จอดรถ
อ่า
ไปที่นั่นมีที่จอดทุกคนก็คือโดนฟ้องไงปีที่แล้วเนี่ยจากเพราะทำรายการด้วยมั้งออกข่าวออกอะไรนี่แหละก็โดนฟ้องอย่างรายการจากพิธีกรหนุ่มนี่ก็โดนไปคดีหนึ่งล่าสุดก็จากรายการนี้แหละสองคดีมั้งจากรายการนั้นอะไปออกแล้วก็เราก็สู้เนาะเพราะเรารู้สึกว่า
เราไม่ได้ผิด
ไอ้ที่เราพูดอะมันเป็นการติชมโดยสุจริตนะครับทุกคดีเลย3คดีที่โดนฟ้องไปก่อนหน้านี้คือศาลยกหมดเลยแล้วก็เหตุผลก็จะคล้ายๆกันก็คือสิ่งที่เราพูดอะมันเป็นการติชมโดยธรรมมันเป็นประเด็นเรื่องที่พูดได้อย่างเรื่องศาสนาเรื่องพฤติกรรมของพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเดี๋ยวนี้ทำตัวน่าเกลียดมากนะคะก็คือแบบพอถูกชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นพระในสมัยก่อนนะท่านก็ต้องรับฟังแล้วท่านก็ปรับปรุงตัวเพื่ออย่างน้อยคือในฐานะที่ตัวเองอ่ะเป็นคนเลี้ยงชีพด้วยข้าวน้ำของชาวบ้านเงี้ยก็ต้องฟังคำติติงได้แต่พระเดี๋ยวนี้อย่า ไปวิจารณ์นะคะมึงโดนฟ้องค่ะเอาเงินที่ไหนมาฟ้องฆราวาสคะก็เอาเงินฆราวาสฟ้องฆราวาส
เออ เท่านั้นเลย
มันงามที่ไหนล่ะพระเดี๋ยวนี้
แล้วแต่ที่จะเอาเงินไปทำบำรุงศาสนาอย่างอื่นนะแม่
มันก็ไม่ควรแต่เราก็สู้เพื่ออยากสร้างบรรทัดฐานว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำได้ภายใต้กรอบที่กฎหมายให้การคุ้มครองไม่งั้นต่อไปคนก็พูดอะไรไม่ได้สิเหมือนที่คนพูดว่ากฎหมายหมิ่นประมาทเท่ากับกฎหมายปิดปากมันจะคล้ายๆกันอย่างนั้นที่จริงไม่ใช่นะคะ เวลาศาลท่านพิพากษาอะไรท่านดูองค์ประกอบทุกอย่าง โอ้ก็โดนฟ้องขนาดนี้ <laughs> อ่านฎีกานะเนี่ยก็คือทนายความงงว่าลูกความปกติลูกความนะถ้าเราโดนฟ้องก็คือให้ทนายทำงานแต่ดิฉันไม่นะคะเคสดิฉันคือดิฉันทำงานหาข้อมูลให้ทนายไปค้นฎีกาให้เสร็จเลยว่าเนี่ยฎีกาเพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้ว่าทนายทำงานง่ายมาก
อ่ะแม่เรื่องดราม่าจบละเขามีข่าวลั่นมา
ยังไงคะ
อักษรย่อเขาบอกว่าปลายปีนี้แม่จะมีข่าวดีงานวิวาห์เพราะว่าดาราแห่แต่งงานกันเยอะมาก
ให้เขาแต่งไปก่อนเลยค่ะ
มี plan ไหมแม่มี plan แต่งงานอะไร
ไม่รีบไม่รีบ ยังไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าแฟนยังเรียนอยู่เด็กเขายังเรียนอยู่
เขาย่านหรอแม่
<laughs> รีบมาขอย่าน <laughs> ไม่ใช่ย่านแต่เขายังเรียนไม่จบแหมย่านอะไรล่ะย่านอยู่บนเตียงด้วยกันได้ไง ย่านเท่ากับปิดไฟ
จะมีข่าวดีเร็วนี้ไหมแม่
ยังค่ะยังค่ะให้น้องเรียนจบก่อนอะไรก่อนถ้าเรียนจบแล้วเขายังคงแบบ ยังอยากคบกับเราต่อหรืออยากจะสานต่ออะไรก็อาจจะมีแผน
แต่แม่กับฟอร์ดเป็นคู่ที่แบบไม่ค่อยหวานตีกันตลอดกวนกันตลอด
ไม่ตีจริงๆหวานการหวานมากแต่นางจะชอบแซวเหมือนทำกิจกรรมมันเนี่ยนางบอกหล่อมาก <laughs> นางบอกเดี๋ยวเปลี่ยนกันแล้วนี่จะต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเมียแล้วเป็นผัวนางบอก
เรายินดีไหมคะ
<laughs> ยินดีค่ะ <laughs> คนเล่นนางแซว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 
โอเคครับ